สวัสดีครับ วันนี้นัดอยู่กับบูธ NETA ในงาน MOTOR SHOW นะครับ ที่เมืองทองธานี วันนี้นัดจะพาลูกค้ามาชมบูธ NETA กันนะครับ ว่าเรามีอะไรบริการลูกค้าในงานบ้าง รวมถึงข้อเสนอแคมเปญต่างๆในงาน ว่ามีอะไรเพิ่มเติมพิเศษจากข้างนอกงานไหม สามารถแวะมาทดลองขับ แวะมาเยี่ยมชมบูธได้นะครับ เราจะมีกิจกรรมให้เล่นจะได้ลุ้นรับป๊อกๆอันนี้ด้วย รวมถึงลุ้นรับกระเป๋าของ NETA ด้วยครับนะเราชมกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณแรกที่เราจะพาชมกันนะครับ โดยที่บริเวณนี้คือบริเวณดูแลลูกค้าครับ เริ่มจากจุดแรกก็คือเป็นจุดเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ลูกค้าที่มีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับ NETA ไม่ว่าจะเป็น สีรถหรือจะเป็นข้อมูลอื่นเกี่ยวกับ NETA สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ของ NETA บริเวณนี้ได้เลยครับถัดไปก็คือจะเป็นโซนของอาหารและเครื่องดื่มอาหารว่างเครื่องดื่มสามารถขอรับได้ที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ด้านในสุดนะครับที่จะมี บอร์ดตัวเลขตัวนั้นคือบริเวณจุดลงทะเบียนทดลองขับและรับของที่ระลึกหลังการทดลองขับครับรวมถึงตอนที่ผมยืนอยู่รอบๆตรงนี้จะเป็น NETA Kids สำหรับน้องๆผู้ปกครองท่านไหนที่มีน้องๆรุ่นเล็กๆน้ำหนักไม่เกิน30กิโลสามารถพามาลองนั่งถ่ายรูปเล่นได้นะครับแล้วเดี๋ยวนะจะพาไปดูบริเวณถัดไปกันครับ ครับก็ตรงนี้จะเป็นจุดบริการสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เคยออกรถกับ NETA ไปแล้วนะครับจะมีข้อความทาง LINE แอดเชิญชวนให้มารับกระเป๋าฟรีๆ1ใบรวมถึงสามารถจับฉลากลุ้นรับรางวัลในตู้นี้ได้ด้วยนะครับโดยที่มาติดต่อน้องอะไรนะครับ
น้องกิฟค่ะ
น้องกิฟนะครับลูกค้าท่านไหนเห็นหน้าน้องกิฟมารู้เลยครับรู้เลยว่าเราจะมารับกระเป๋าได้นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรครับน้องกิฟ
เป็นโมเดลรถยนต์ค่ะ
เป็นโมเดลรถยนต์นะครับเปิดมาข้างหน้ามีอะไรบ้างครับ
จะเห็นเครื่องยนต์ข้างหน้าเลย
เห็นเครื่องยนต์ด้วยเหรอครับอันนี้เปิดได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ต้องมีเล็บนะครับ
รบกวนเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
ต้องมีเล็บนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเอามาข้ามไปแล้วกันครับ <laughs> ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เป็นลูกค้าเก่า NETA แล้วมีข้อความเชิญชวนมองหาน้องกิฟบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ ลูกค้าจะมานั่งคุยกับเซลล์นะครับเรื่องข้อเสนอต่างๆรวมถึงแคมเปญต่างๆโดยที่เราจะมีโต๊ะบริการให้หลายที่เลยครับจะมีทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ลูกค้าสามารถเลือกนั่งได้อย่างสบายใจเลยครับนั่งสบายๆหรือถ้าลูกค้าทดลองขับเสร็จแล้ว อยากจะมาแวะนั่งพักสบายๆก่อนแล้วค่อยออกไปเดินชมบูธอื่นต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่โชว์รถ เป็นรถเหมือนคล้ายๆ EV ในรูปแบบอื่นๆที่อาจจะมีในอนาคตนะครับก็จะเป็นรถสำหรับดอกไม้แล้วก็เป็นรถสำหรับขนส่งเดี๋ยวเราไปดูตู้เล่นเกมกันดีกว่าครับเชิญด้านนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เล่นเกมนะครับโดยที่ถ้าลูกค้าสนใจเล่นเกมสามารถ ติดต่อใครได้ครับ
ก็ได้ค่ะหรือว่าน้องอิมก็ได้
ติดต่อน้ องควีนหรือน้องอิมใช่ไหมครับใช่ครับแล้วอันนี้คือต้องลงทะเบียนอะไรก่อนไหมครับถึงจะ
ใช่ ใช่ค่ะกรอกชื่อกับเบอร์โทรค่ะลงในเว็บไซต์ใน iPad เนี่ยค่ะก็จะเลือกรับเป็นพวงกุญแจหรือว่าปากกาก็ได้ค่ะ
ได้ครับแค่ลูกค้ามาถึงแล้วมากรอกชื่อกับน้องควีนหรือน้องอิมนะครับก็จะได้รับเลือกเป็นพวงกุญแจหรือปากกาก็ได้ครับแล้วถ้าอยากเล่นเกมล่ะครับ
ใช่ค่ะ อยากเล่นเกมนะคะก็
ถ้าอยากเล่นเกมเราจะมีควิซ
เป็น QR code อะค่ะสแกนตรงหน้ากระจกรถตู้ตามจุดต่างๆอะค่ะจะมี3จุดด้วยกันตามรถ3คันนะคะนั่นก็คือสีขาวแบบรถแต่งแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีขาวเรียบเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี3คำถามง่ายๆค่ะถ้าตอบได้ก็จะได้เล่นชากระป๋องนี้
ครับผม จะได้คีบชากระป๋องนะครับ
ลองคีบได้นะคะ
ลองคีบได้เหรอครับ
ได้เลย ค่ะ ถ้าคีบได้ก็จะได้น้องบอก
จะได้น้องบองนะครับ
ในใจ ไม่ได้
ไม่ได้ เหลืออีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวลองดู
ค่ะแต่สามารถคีบอีกได้ โอ้โห
4 ทุ่มไม่ไหวนะครับ
ยังไม่ได้ค่ะสู้ต่อไหมคะ
ยังไม่ได้ครับ ไม่สู้ละครับ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากมาร่วมกิจกรรมอยากมาชม NETA V นะครับ ก็สามารถทักหาเดินมาหาน้องควีนกับน้องอิมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็มาถึงชุดแต่งที่นัด ว่าสวยที่สุดแล้วก็เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะครับ จะเป็นชุดแต่งตัวใหม่ของลำกาครับ เราจะดูจากดีไซน์ที่มันดุดันขึ้นนะครับ อย่างเช่นกันชนหน้าชิ้นนี้ชิ้นเดียวสูงขึ้นมาเกือบถึงไฟหน้าเลยครับ หนาแข็งแรงมากครับ รวมถึงดีไซน์รอบคันก็ดูดุดันสปอร์ต ในส่วนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจชุดแต่งของ NETA ไม่ว่าจะเป็นของลำกาหรือของค่ายไหนๆสามารถติดต่อหานัดได้ ส่วนโปรโมชั่นในงานไม่ต่างจากโปรโมชั่นนอกงานเลยเป็นแคมเปญเดียวกันเงื่อนไขเดียวกัน แค่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาจองในงานใช่ไหมครับ ลูกค้าจะได้ของที่ระลึกจาก NETA และถ้าจัดไฟแนนซ์ในงาน ลูกค้าจะได้ของที่ระลึกจากทางไฟแนนซ์เพิ่มเติม เช่น ถ้าจัดไฟแนนซ์ TTB ลูกค้าจะได้เป็นpower bank แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ของกรุงศรีลูกค้าจะได้เป็นหมอนผ้าห่ม ส่วนกสิกรยังรอการ confirm อยู่นะครับว่าให้ของที่ระลึกเป็นอะไร โดยที่ลูกค้าถามว่าถ้า ไม่สะดวกมาร่วมงาน ไม่สะดวกเข้างานมอเตอร์โชว์ทั้งรถติดหาที่จอดยาก สามารถจองออนไลน์หรือ Walk in หานัดที่โชว์รูมก็ได้ครับ โดยที่จะเป็นการติดต่อโทรหานัดหรือติดต่อตาม contact ข้างล่างนี้นะครับ นัดกับนัดก่อนว่าลูกค้าจะไป test drive หรือนัดกับนัดจะมาชมในงานก็ได้ครับ พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามกด follow นัดไว้นะครับ คลิปหน้านัดจะพามาชมเกี่ยวกับอะไรต่อ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ